สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาใช้งานตัว inheritance ของ class นะครับ inheritance เนี่ยก็จะเป็นการถ่ายทอดคุณลักษณะต่างๆ ที่อยู่ภายในคลาสนั้นออกมา ไม่ว่าจะเป็นตัว property หรือว่าเป็นฟังก์ชัน method ต่างๆ สมมุตินะครับผมสร้างคลาสขึ้นมานะครับ เป็นคลาสที่ชื่อว่า dog แบบนี้ เสร็จแล้วภายในคลาสนี้ผมก็จะสร้าง property ขึ้นมา 1 ตัวชื่อว่า name ครับชื่อว่า name ตัวนี้ให้ name นะครับมีชื่อว่า dog อันนี้คือ property ในคลาสถัดมาผมก็จะสร้าง method หรือว่าตัวฟังก์ชัน ฟังก์ชันแรก ชื่อว่า run แบบนี้นะครับ run เสร็จแล้วก็ให้มันฟังก์ชัน run นี้นะครับให้มันแสดงออกมาทาง console บอกว่า console.log แล้วก็เราจะใช้ตัว template literal บอกว่า this ตัวนี้ใช้ this keyword นะครับ this dot property name is running อันนี้คือฟังก์ชันที่ 1 method ที่ 1 ถัดมาผมก็จะสร้างตัว method ที่ 2 หรือว่าฟังก์ชันที่ 2 ชื่อว่า eat ชื่อว่า eat แบบนี้ จากนั้นให้มันแสดงออกมาทางคอนโซลนะครับ แบบนี้เหมือนกัน Copy มาวางเลย แต่เปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น eat เนี่ยจาก running เราเปลี่ยนเป็น eating จากนั้น method ที่ 3 ชื่อว่า sleep ครับชื่อ sleep แบบนี้ จากนั้นเราก็ตัวนี้นะครับเราจะเปลี่ยนเป็น sleeping โอเคนะครับ เราได้คลาส1คลาสเสร็จแล้วก็มี property 1 ตัวที่ชื่อว่า name แล้วก็มีฟังก์ชัน 3 ตัว eat run eat sleep เสร็จแล้วผมบอกว่าผมจะสร้างคลาสที่ 2 ขึ้นมา คลาสที่ 2 นี้ครับเราก็ copy มาวางเลย คลาสที่ 2 นี้จะให้ชื่อว่า fish fish แบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน name เนี่ยเป็น fish เหมือนกัน จากนั้นปลาเนี่ยมันไม่สามารถวิ่งได้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้จาก run เป็น swim จาก run เป็น swim นะครับ แล้วก็จาก running เนี่ยเป็น swimming แบบนี้นะครับ แต่ว่า method eat กับ sleep เนี่ยเราให้มันเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิม method eat กับ sleep ให้มันเหมือนเดิม ถัดมาสร้างอีกคลาสหนึ่งคลาสนี้ให้ชื่อว่า bird ครับ แล้วก็ name เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็น bird ตัวนี้ ปลานกเนี่ยมันไม่สามารถว่ายน้ำได้ ผมก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น fly เป็นบินแทนนะครับ เปลี่ยน swimming เป็น flying ครับ แล้วก็ method eat กับ method sleep เนี่ยก็คือให้มันเหมือนเดิม ทีนี้เราจะสังเกตว่านะครับ สังเกตว่า ตัว method eat กับ sleep เนี่ยทั้ง 3 คลาสเนี่ยเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราสามารถใช้ inheritance เพื่อที่จะสร้างเขาเรียกว่าเป็นคลาสแม่หรือ parent class เพื่อที่จะเก็บค่า method เนี่ยที่เหมือนกันนะครับ ไว้ที่คลาสบน จากนั้นคลาสลูกๆ หรือว่าคลาสย่อยเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนตัวนี้อีกแล้วนะครับ ผมก็จะสร้างคลาสแม่ขึ้นมา แบบนี้นะครับ คลาสแม่ให้ชื่อว่า animal ให้ชื่อว่า animal นะครับ จากนั้นไอตัวด้านในที่เป็น method ที่เหมือนกัน เราก็จะลบออกแล้วก็เอามาวางไว้ในคลาสแม่นะครับ ผมก็จะลบตัวนี้ออกให้หมดเลยลบออก ด้านในในคลาสย่อยเนี่ยก็จะเหลือในส่วนที่มันไม่เหมือนกันนั่นเองครับ ทีนี้ด้านบนเนี่ยเราได้มาแล้วว่ามันเหมือนกันครับเป็น method ที่เหมือนกัน จากนั้นวิธีการที่จะใช้งานนะครับ เอาเขาเรียกว่าเอา property ในคลาสแม่เนี่ยเอามาใช้งานในคลาสย่อย ด้านหลังชื่อคลาสย่อยนะครับ ด้านหลังตัวนี้หลัง dog ตัวเนี้ยเราจะเพิ่มคำว่า extend เข้าไป ex tends แบบนี้แล้วก็ใส่ชื่อคลาสแม่เข้าไปเราจะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ทั้ง 3 ตัว extend animal extend animal แบบนี้นะครับ เรียบร้อย จากนั้นเราจะมาสร้าง Object กันด้านล่างนะครับ ผมก็จะสร้าง Object ขึ้นมา 3 ตัว ตัวแรกให้ชื่อว่า dog แบบนี้ แล้วก็มีค่าเท่ากับเราเอา class dog มาใช้งานนะครับ วิธีการเอาคลาสมาใช้งานก็ใส่คำว่า new เข้าไปกันข้างหน้า แล้วก็เอาคลาสมาใช้งาน ใส่ชื่อคลาสเข้าไปแบบนี้นะครับ วัตถุ object dog เนี่ยให้มันใช้งานตัว class dog ตัวนี้ รวมถึง extend หรือว่าเพิ่มคุณสมบัติในคลาสแม่เข้าไปด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้สมมติเราจะเรียกใช้งานก่อน เราจะเรียกใช้งานตัว name property name ตัวนี้นะครับ property name เราจะให้มันแสดงออกมาทาง console ก็เป็น console.log ภายในวงเล็บนะครับ เราก็จะใช้ตัววัตถุ object dog แล้วก็ dot name นั่นเอง dot property name ตัวนี้นะครับ เซฟปุ๊บมันก็จะขึ้นชื่อ dog ตัวนี้มา เพราะว่ามันไปเอา property ใน name dog เนี่ยเข้ามานะครับ ทีนี้ ถ้าสมมติว่า ต้องการให้มันใช้งานตัว method run ตัวนี้ นะครับ เราก็สามารถทำได้โดยใส่ชื่อ object dog dot run แบบนี้นะครับ ใส่วงเล็บก็เป็นฟังก์ชันนะครับ กด save มันก็เขียนว่า this dog is running แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ method ที่มันอยู่ด้านบนที่อยู่คลาสแม่ อย่างเช่น eat หรือว่า sleep เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน เราก็บอกว่า dog dot eat นะครับ ใส่วงเล็บเปิดปิดไว้เพราะมันเป็นฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ dog dot sleep แบบนี้ เซฟปุ๊บ มันก็จะขึ้นมา มันก็จะไปเอาคุณสมบัติ 2 ตัวด้านล่างเนี่ยมาจากคลาสแม่ คลาสแม่ก็คือด้านบน นั่นเองนะครับ เพราะว่าเรา extend ตัว animal เข้าไป ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะสร้าง object อีก 2 ตัวนะครับ เราก็สร้างขึ้นมาได้ ผมก็สร้าง constant ถัดมาก็จะเป็นตัว fish นะครับ ให้มันมีค่าเท่ากับ new แล้วก็ class fish ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ constant bird นะครับ มีค่าเท่ากับ new แล้วก็ ตัว class bird แล้วเราก็ copy ตัวนี้ที่เราต้องการนะครับมาปุ๊บ แบบนี้เลย จากนั้นเราก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน object ตัวนี้ก็เป็น fish.name fish.run.eat นะครับ ทีนี้ fish.run มันไม่มีนะครับ fish.run มันไม่มีใน class fish เพราะว่ามันอยู่ใน class dog อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็น fish.swim นะครับ เสร็จแล้ว bird ตัวนี้เราก็ใช้ bird.name นะครับ แล้วก็ dot bird dot run ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น dot fly นะครับ ฟังก์ชัน fly เซฟปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ปลาเนี่ยก็จะเป็น swimming bird ก็เป็น flying แต่สมมติถ้าเกิดว่าเราไปเอา dot run หรือฟังก์ชัน run เนี่ยเอามาวางไว้ใน fish แบบนี้ นะครับเซฟปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น error แบบนี้ บอกว่า fish dot run เนี่ย is not a function นะครับ มันก็คือมันไม่มีฟังก์ชันอยู่ใน class fish นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้งานตัวที่มีอยู่ในฟังก์ชัน หรือใช้งานฟังก์ชันที่มันอยู่ในคลาสแม่นั่นเองครับ อันนี้ก็คือการใช้งานตัว inheritance นะครับ วิธีการก็คือเราใช้ extend แล้วก็ตามด้วยคลาสแม่นะครับ แล้วก็ property ด้านในเนี่ยมันก็จะนำเอามาใช้งานไม่ว่าจะเป็น object ไม่ว่าจะเป็นตัวฟังก์ชัน method หรือว่าอาจจะเป็น property นะครับ ก็ได้ อย่างเช่นสมมติเราใส่ property เข้าไปอีกหนึ่งตัวเพิ่มเข้าไป สมมติว่า property ตัวนี้ชื่อว่า alive นะครับ แล้วก็ให้ alive นะครับเท่ากับ true แบบนี้ alive เท่ากับ true เสร็จปุ๊บ เราบอกว่าครับเราต้องการที่จะใช้งานตัว property alive เราก็ตัวนี้นะครับ console.log dog alive ตัวนี้นะครับเราก็จะได้ออกมานะครับเป็น true แบบนี้ครับเหมือนกัน ตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็น dog นะครับเป็น bird นะครับ true ก็คือมีชีวิตอยู่นั่นเองครับอันนี้คือการใช้ inheritance